นี่จะเป็นการรีวิวคีย์บอร์ด Hall Effect ที่เฟชก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้ กับการที่เราสามารถทำน้ำหกใส่คีย์บอร์ด ราดแบบนี้ได้เลย แต่ผลที่ตามมามันจะยังใช้ได้อยู่ไหม เนี่ยแหละ เราสามารถกดปุ่มเดินไปมาได้ตามปกติ เฮ้ย มันจะเทพขนาดนี้เลยเหรอ และนี่ก็คือน้อง irok mg เจ็ดสิบห้า Max ค่ะทุกคน คิดว่าหลายๆคนที่เคยมีรุ่น Pro อยู่แล้วกำลังลังเลของแบรนด์ irok อยู่จะขยับมาตัวนี้ดีไหม เดี๋ยวเฟชมารีวิวให้ฟังกันค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เฟซมาอยู่กับ irok mg เจ็ดสิบห้า Max เนาะลูกพี่ Big Penguin ส่งมาให้เราได้ลองเล่นลองใช้กันประมาณ หนึ่ง อาทิตย์แล้ว แต่ทุกคนก็น่าจะได้เห็นความสามารถของน้องกันไปว่า อืม เป็นการราดน้ำที่สุดยอดมากๆนะคะ ก็หากใครอยากลองเล่น เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า เนี่ย สามารถไปลองกันได้ที่หน้าร้านนะ ทั้งสองสาขาเลยที่ ที ห้าสิบเก้า Westgate หรือว่า Satko Square ศรีนครินทร์สาม คือของมีให้ลองเยอะมากๆ เรามาเริ่ม unbox กันว่าจะได้อะไรไปบ้าง มันแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหน แต่ดีไซน์กล่องเนี่ย อืม เหมือนเดิมเลยนะครับ ลูกพี่ irok หลักๆของที่เพื่อนๆจะได้ไปจะมีคีย์บอร์ดหนักมากถือดีๆ อย่าให้หล่น มีพลาสติกครอบกันฝุ่นมาให้ด้วยบริเวณด้านหน้า และนี่ก็คือคีย์บอร์ดของเรา อ่า สวยงามสุดๆ วางไว้ก่อน ส่วนของแถมอย่างอื่นนะคะ ก็จะมีสายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี A to C ที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap แบบ ทู in วัน ส่วนในซองก็ยังมีสวิตช์สำรองมาให้อีก สาม ตัว เผื่อเอาไว้สลับเปลี่ยนได้ในอนาคตและที่เหลือสุดท้ายก็จะเป็นใบคู่มือแนะนำการใช้งานต่างๆค่ะ ของในกล่องมีมาให้ประมาณนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปรีวิวรุ่น Max แบบเต็มๆนะคะ ก็ต้องย้อนไปก่อนเมื่อ สาม เดือนที่แล้วเฟซเองก็เคยมีลงรีวิว irok mg เจ็ดสิบห้า Pro ไว้อยู่ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะครบจบมากๆแล้วตัวนั้น แต่ก็น่าจะมีคำถามแหละว่า เฮ้ย รุ่น Max ที่มันมาเนี่ย มันอัปเกรดอะไรจากเดิมบ้าง คือพวกการดีไซน์เขาจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะคะ อาจจะปรับเปลี่ยนบางจุดอย่างเช่น keycap อะไรอย่างเงี้ย ส่วนสวิตช์ก็จะเป็นตัวใหม่ได้เป็นใสทั้งตัว พวกไฟ backlight ที่มันขึ้นมามันก็จะดูฉับมากยิ่งขึ้น แล้วก็แน่นอนมีการปรับ Rapid Trigger ได้ละเอียดกว่าเดิม ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิล และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็มีน้อยรุ่นมากๆในท้องตลาดที่ใส่มาให้ก็คือเรื่องของการกันน้ำค่ะ โดยแผง พี ซี บี รอบนี้ที่อัปเกรดมาเขาจะทำมาแบบ Nano Waterproofing ไม่ว่าจะเป็นมาม่าหกใส่หรือว่าเทน้ำเปล่าอะไรก็ตาม ก็จะสามารถใช้งานต่อได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำอัดลมหรือมาม่าจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเอามาทำความสะอาดเพิ่มอีกนิดหน่อย โดยมาตรฐานที่รองรับก็จะเป็นกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ แล้วก็ข้อควรรู้คือแผง พี ซี บี เขากันน้ำได้จริง ไฟไม่ช็อต บอร์ดไม่พัง แต่ว่าตรงพอร์ต Type C พอร์ตการเชื่อมต่อ เขาไม่ได้กันน้ำนะทุกคน ถ้าเราเผลอทำหกตรงบริเวณนี้ อันนี้ก็ถือว่าพังอยู่นะ โดยฟีเจอร์นี้ที่ให้มาก็เหมาะกับเกมเมอร์บางคนที่ชอบพกของกินมาวางไว้หน้าโต๊ะคอม แล้วดวงคุณก็ต้องดีด้วยให้มันหกบริเวณตรงบอร์ดไม่โดนตรงพอร์ตการเชื่อมต่อค่ะ หากให้เจาะลึกฝั่งการดีไซน์เพิ่มเติม จุดที่แตกต่างจากรุ่น Pro จะมีอยู่ สาม จุดหลักๆ อย่างแรกก็จะเป็นการฉลุโลโก้มาให้ตรงเหนือปุ่ม Arrow จากเดิมที่เป็นรูปโล่ แต่ในรุ่น Max จะใช้เป็นโลโก้ของแบรนด์ irok เป็นที่เรียบร้อย ต่อมาก็คือลวดลายบริเวณใต้เคส ของรุ่น Pro อาจจะมีลายการ์ตูนหน่อยๆ แต่ส่วนของรุ่น Max ก็จะทำเป็นลวดลายเลขาคณิต ซึ่งถูกใจสายมินิมอลมากกว่าเดิม และจุดต่างสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของ keycap ที่คราวนี้เน้นแบบสีใสล้วนใช้วัสดุโพลีคาร์บอเนตพร้อมกับทำผิวสัมผัสบริเวณด้านบนมาเป็นผิวด้านมีความขุ่นๆเล็กน้อย ข้อดีคือไฟที่มันแสดงขึ้นมามันจะไม่ได้รู้สึกแยงตาหรือว่าชัดเจนมากเกินไป แล้วก็ยังมองเห็นฟอนต์ต่างๆได้ชัดมากขึ้น พวกคราบมันก็ไม่ติดเยอะ ส่วนเรื่องของโหมดไฟก็ให้มาจัดเต็มเป็น Full อาร์ จี บี ปรับได้ ยี่สิบ แบบ แต่แน่นอนต้องมีคำถามว่า เฮ้ย ปกติคีย์บอร์ด Hall Effect เขาไม่นิยมเปิดไฟกันไม่ใช่เหรอ มันจะมีความร้อนสะสมหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าทาง irok เองเขาก็มีคิดมาแล้วนะคะ ใส่ชิปมาให้เป็นตัว G Turbo Gen สอง ช่วยจัดการความร้อนภายในให้ดีมากขึ้น หรือเราต้องการจะเปิดไฟ อาร์ จี บี สวิตช์ก็จะไม่มีอาการหลอน ตรงนี้เพื่อนก็สามารถปรับโหมดไฟได้เต็มที่เลย ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ด Hall Effect Case Alu ไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่เฟซเจอจากร้าน Big Penguin ก็จะมีให้เลือกอยู่ประมาณ ห้า แบบนะ ถือว่าครบถ้วนมากๆ ใครชอบสไตล์ไหนก็ไปจัดตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำหนักของตัวคีย์บอร์ด ด้วยความที่เป็นเคสอลูถือว่าทำงานมาดี น้ำหนักอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล แต่อันนี้เฟชเองก็มี feedback มาจากรุ่นก่อนหน้านี้ว่า เอ้ย งานเคสของ irok เนี่ยอาจจะไม่ได้พรีเมียมหวือหวาเท่าพวก Rainy เจ็ดสิบห้า Crush แปดสิบ อะไรขนาดนั้นนะคะ รวมไปถึงว่าด้านในการ mod โฟมก็ไม่ได้จัดเต็มมาก แต่ว่าสเปคที่ให้มา โอ้โห อันนี้ก็ต้องยอมเขาจริงๆค่ะ ต่อมาเรื่องของโหมดการเชื่อมต่อยังรองรับเป็นแค่แบบเสียบสาย Type C อย่างเดียว วางพอร์ตมาอยู่ที่มุมบนฝั่งซ้ายได้ polling rate สูง แปดพัน เฮิรตซ์เหมือนเดิม พร้อมกับ scan rate แบบ per key นะ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหกพัน เฮิรตซ์แต่ถ้ามีการกดพร้อมกันหลายๆปุ่ม หรือว่า full keyboard จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน เฮิรตซ์ซึ่งก็ยังเป็นค่าที่สูงอยู่ดี เรื่องของการ test performance ลูกพี่ Ice King in full keyboard ฝั่งจีน เขาก็มีการ test มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ต้องขออ้างอิงข้อมูลจากลูกพี่เขานิดนึง เนื่องจากข้อมูลเขาแบบเป๊ะมากๆ โดยค่า latency สำหรับรุ่นนี้จะได้อยู่ที่ ศูนย์ จุดสองสามสาม millisec แม้ว่าตัวเลขมันอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ก็ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับการเล่นเกมจริงจัง อันนี้เพื่อนๆก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดูว่าเป็นสเปคที่เพื่อนๆคาดหวังกันหรือเปล่า อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับเฟสก็คือ เฮ้ย รอบนี้ irok มีสวิตช์ใหม่อีกแล้ว นั่นก็คือตัว โอ เค ที Transparent ที่เน้นความใสเพื่อจะได้ขับแสงไฟ อาร์ จี บี มาได้จัดหนักจัดเต็มที่สุด เรื่องของประสิทธิภาพเฟสเองอ่ะมีตัว irok mg เจ็ดสิบห้า Pro อยู่แล้วก็เลยเอามาเทียบกัน คือว่าไม่แย่เลยนะ Wobble ใกล้เคียงกันมากๆ Switch นิ่งไม่ต่างอะไรกับตัว โอ เค ที Amethyst หรือว่า โอ เค ที Starlight แต่เรื่องของโทนเสียงยังไงลองไปฟังกันดูนะคะ Sound Test ว่าจะเซอร์ไพรส์มากน้อยแค่ไหนเนาะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดขายที่ปรับเปลี่ยนมาก็จะเป็นเรื่องของค่า Rapid Trigger ที่สามารถปรับได้ละเอียดทีละหลัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิล ในปัจจุบันน่ะเฟซว่าน้อยรุ่นมากๆนะที่จะรองรับละเอียดขนาดนี้แล้วก็ต่ำจริงๆ แต่ก็ต้องขอ เอฟ วาย ไอ ไว้ก่อนว่าตอนไปใช้งานเพื่อนๆก็ต้องดูนะว่าตัวเองอ่ะถนัดแบบไหนเล่นเกมแนวไหน ซึ่งเฟซเองอ่ะชอบเล่น Apex ใช่ปะจะไปปรับละเอียดขนาดนั้นอ่ะก็คงจะเล่นเกมไม่ไหว แต่หากเป็นสาย Valorant หรือต้องการหยุดเดินดีๆจริงๆ อาจจะชื่นชอบค่านี้กันค่ะ แต่เท่าที่ test เล่นเกมมาสักพักหนึ่งอาทิตย์กว่าๆก็ไม่ได้เจอปัญหาสวิตช์หลอนใดๆ รวมไปถึงว่าแบรนด์ irok เองพัฒนาเรื่องพวกนี้มาได้แบบยืนระยะมากๆ จนทำให้ใครหลายๆคนอ่ะไว้วางใจแบรนด์ irok เยอะมากขึ้นอยู่แล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวลองไปฟัง Sound Test กันค่ะว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยเสียงจะเป็นยังไงกันบ้าง และเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนที่ลองฟัง Sound Test ดูแล้วอยากจะทำให้เคสอลูมันดูแน่นมากขึ้นกว่านี้อีก ทาง irok เองก็รับทราบตรงนี้มาพอสมควรนะคะ และเท่าที่เฟซนึกออกนี่น่าจะเป็นคีย์บอร์ด Hall Effect ประมาณ หนึ่งถึงสอง แบรนด์นี่แหละ ที่เขาให้เคสมาแบบ ball cast เราสามารถจะยกเคสออกมา mod ได้เลยโดยไม่ต้องไขน็อต ก็ทำให้การแบบจะใส่โฟมลงไปเพิ่มนู่นนี่นั่น ก็สะดวกมากขึ้นในการ mod ต่างๆค่ะ หรือเราอยากจะ hot swap เปลี่ยนสวิตช์ข้ามรุ่น อันนี้ก็รองรับเหมือนกันนะ จะไปเลือกของแบรนด์ ที ที ซี มาใส่เพิ่มก็ได้ Gateron ก็ได้ที่เป็นแบบ เค เอส สอง ศูนย์ ส่วนข้อควรรู้อันเนี้ยตอนที่เรายกแผง พี ซี บี ขึ้นเนี่ยแนะนำว่าค่อยๆหน่อยนะคะ ยกจากมุมล่างก่อน เพราะมุมบนซ้ายอ่ะมันจะมีสายแพรที่เชื่อมต่อกับพอร์ต ยู เอส บี ซี อยู่ ถ้าเกิดเราเผลอยกไวๆอาจจะทำให้สายที่ตรงเนี้ยขาดออกได้ค่ะ และเรื่องสุดท้ายเป็นสิ่งที่คู่กันกับคีย์บอร์ด Hall Effect ก็ต้องเป็นตัวโปรแกรม ถือว่า irok ก็ทำมาได้ดีตลอดนะ อาจจะมีอ้องๆบ้างในบางเฟิร์มแวร์หรือว่าบางอัปเดต แต่ก็มีการปล่อยอัปเดตมาสม่ำเสมอ หากเราเจอบั๊กอะไรอยากปรับปรุงอะไรก็สามารถแจ้งไปที่ร้าน Big Penguin เพื่อให้เขาประสานงานกับแบรนด์ irok ได้โดยตรงด้วย อันนี้น่าสนใจมากๆ โดยการตั้งค่าก็สามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ web-based ได้เลย เข้ามาหน้าแรกก็จะเจอการ Calibrate Switch แนะนำว่าทำก่อนเลยใครที่ซื้อไปใหม่ หรือว่าเปิดคอมมาแล้วอยู่ในห้องร้อนๆอะไรเงี้ย จะทำให้บอร์ดมันมีความเสถียรมากขึ้น ส่วนการตั้งค่าก็จะมีการตั้งค่า Actuation Point ปรับระยะการกดปุ่มต่างๆ แล้วก็ฟีเจอร์ Rapid Trigger ที่สามารถจะปล่อยนิ้วได้ตามระยะที่เราเซตไว้ ก็เลือกได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง จนถึง สามจุดห้า มิล แล้วปรับได้ละเอียดทีละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะคะ ถือว่าละเอียดมากๆ มีให้ตั้งค่าแยกระหว่างค่ากดลงไป ค่าปล่อยนิ้ว หรือว่าจะตั้งค่า Dead Zone เพิ่มเติมก็ได้ อันนี้คือต้องใจเย็นๆเลยนะ ถ้าเราตั้งแบบต่ำหมดทุกอย่างอะแค่เราทุบโต๊ะน้องก็กระโดดให้แล้ว ลองเลือกค่าที่เหมาะสมกับตัวเองดู แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่รู้สึกว่า เออ เนี่ยแหละ ในที่สุดก็ทำสักทีก็คือหน้าฟีเจอร์พิเศษอย่าง ดี เค เอส เอส โอ ซี ดี มีคำอธิบายภาษาอังกฤษมาให้แล้ว ไม่ต้องมานั่งงงว่าอันนี้มันคืออะไรนะทำอะไรนะ แต่อาจจะต้องแปลภาษาหน่อยสำหรับใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีภาษาไทยมาด้วย รอติดตามกันได้เลย นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์พื้นฐานอย่าง Key Mapping การตั้งค่ามาโคร แต่จะรองรับแค่คีย์บอร์ด Input อย่างเดียว ยังทำ Mouse Input ไม่ได้ แล้วก็หน้าสุดท้ายจะเป็นการตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี อยากเซตอะไรมาเลือกตรงนี้ได้เลย ฟีเจอร์ทั้งหมดจะมีประมาณนี้ค่ะก่อนเราจะจบคลิปกันไป เฟซว่ายังไงก็ต้องมีคำถามมาแน่นอนว่าถ้ามี irok mg เจ็ดสิบห้า Pro อยู่แล้วจะอัปเกรดมาตัวนี้ดีไหม หรือใช้รุ่นเดิมต่อไปดี เฟซก็คงต้องบอกเพื่อนๆตามตรงว่า หากคุณไม่ได้มีปัญหาชอบกินอะไรหน้าโต๊ะคอม ไม่ได้มีปัญหาน้ำหก แล้วก็รู้สึกว่า RT ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลนะมันเพียงพออยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดมารุ่นนี้ก็ได้ แต่การอัปเกรดมารุ่น Max มันก็มีบางฟีเจอร์ที่น่าสนใจ จะแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่มี Hall Effect มาก่อน สามารถกระโดดมาที่รุ่น Max กันได้เลย พอราคามันไม่ได้ต่างกันมากอะด้วยความที่รุ่น Max มันก็ใหม่กว่าเนาะ น่าจะมีความคุ้มค่ามากกว่าด้วย ถ้าใครที่มี irok mg เจ็ดสิบห้า Pro อยู่แล้วก็ใช้ให้น้องพังไว้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ หรือถ้ารู้สึกว่า RT ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลเนี่ยมันยังต่ำไม่พออยากไปลองที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็สามารถขายแล้วก็มาโดนตัวนี้กันได้เหมือนกันค่ะ และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดสำหรับ irok mg เจ็ดสิบห้า Max โดยราคาของเขาเริ่มต้นอยู่ที่ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีจากร้าน Big Penguin ก็หากใครสนใจเฟซแปะพิกัดไว้ให้ที่มุมซ้ายล่าง หรือว่าที่คำอธิบายคลิปแล้วเรียบร้อย แต่ถ้ายังไม่ชัวร์อยากเล่นของจริง อยากดูของจริง สามารถไปได้ที่หน้าร้านพี่กวิน มีให้ลองทั้งสองสาขา ไม่ว่าจะเป็นโครงการ ที ห้าสิบเก้า Westgate นนทบุรี เดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที ลงสามแยกบางใหญ่ได้เลย หรือสาขาใหม่ล่าสุดที่ซัตโก้สแควร์ศรีนครินทร์สาม เดินทางด้วย เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีกาลันตัน แล้วก็เดินต่ออีกนิดหน่อยก็ถึงแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมอง irok เอ็ม จี เจ็ดสิบห้า Max กันอยู่ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาป้ายยากันอีกแน่นอน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย